ไอดอมสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เคียร์จีนันโนเกมเมอร์กับผมเคียอันดะสมาร์นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกมใหม่แกะกล่อง Triple Z หรือว่า Zenless Zone Zero นั่นเองครับ ก็เป็นเกมที่ผมได้ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ แล้วก็เหมือนได้รหัสอะไรมา แต่ไม่รู้ว่าใส่ยังไงนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะวันนี้เราลองมาดูคอนเทนต์หลักของเกมดีกว่าว่าเป็นยังไง วันนี้ผมอัดในวันที่ เอ่อห้านะครับผมก็คิดว่า น่าจะลงวันที่สิบนะ จะพยายามตัดให้เร็วที่สุดนะครับผม แล้วก็มาแทรกดันกันปะนิดนึง เอาละครับในระหว่างรอตรวจสอบทรัพยากรความสมบูรณ์นะครับผมก็เป็นหลักฐานว่าผมเพิ่งเข้าครั้งแรกนะครับผม เรามาอธิบายกันหน่อยกันหน่อยดีกว่าว่าเกมนี้เป็นเกมยังไงนะครับผม เกม Triple Z หรือ Zenless Zone Zero นะครับ เป็นเกมแนว Hack and Slash ครับ เป็นเกมใหม่ของค่าย HoYoverse นั่นเอง ถามว่าเป็นเกมประมาณไหน ถ้าใครเคยเล่น Honkai Impact น่าจะคล้ายๆกัน อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ แต่อาจจะมีการพัฒนาระบบอะไรมากมายขึ้นอีก เดี๋ยวเราต้องไปดูกันในเกมนะครับผม ส่วนในเรื่องย่อนะครับ เหมือนเราจะเป็น พี่น้องนะครับผมที่เปิดร้านขายซีดี แล้วก็มี การทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ เอเจนต์นะครับผม หรือว่านำทางในพื้นที่ที่เขาเรียกกันว่า Hollow ถ้าจะไม่ผิดนะ จะประมาณนั้นนะครับผม และเรานะครับผมก็ต้องช่วยเหลือเอเจนต์นะครับ ส่วนเอเจนต์ก็จะมีหลายบ้านหลายกลุ่มหลายทีมอยู่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นทีมที่ดูเหมือนช่างนะครับผมช่างสร้างบ้านทีมที่ออก แนวเท่ๆ cool ๆเหมือนธาตุน้ำแข็ง แล้วก็ใส่สูทผูกไทนะครับผมแล้วก็ทีมที่เป็นแบบ ที่เราเห็นตัวหลักที่ใส่หน้ากากถือปืนเนาะก็อาจเป็นทีมเกี่ยวกับเรื่องของการไกด์นำทางใน Hollow แบบนั้นนะครับผมซึ่งตัวเกมยังเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้เลยแหละครับ เกมนี้นะครับนอกจากเกมหลักก็จะมีมินิเกมมากมายนะครับผมให้เลือกสรรเล่นกันก็ผมก็ถือว่าเป็นข้อดีของเกมนี้เลย มันก็ดูน่าสนใจมากเลยนะ เอาละครับตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเกมมันเป็นยังไง รายงานข่าวด่วน ฟอนทีสตรีทเกิดภัยพิบัติ Hollow ขึ้นซึ่งสถานการณ์ทะลุระดับสามแล้ว เอช ไอ เอ ส่งทีมไปยังพื้นที่เกิดเหตุเพื่อวัดการเร่งด่วนและกำลังอพยพผู้อยู่อาศัยบริเวณนี้ด้วย ขอความร่วมมือทุกคนห้ามเข้าใกล้ฟอนเทนซิ่งสตรีท ขอให้ผู้อยู่อาศัยใกล้เคียงทำอพยพแนะนำที่หลบภัย ย้ำอีกครั้ง
お兄ちゃん、このニュース見て。
ที่รีบมาดูข่าวสิ ทำไมเหรอ
重視
ฟอนทินสตรีทเหรอ พี่จำได้ว่าแถวนั้น
待ってて。
รอแป๊บนะ
ヤヌスクがね、
อืม อยู่ที่เจนัสควอเตอร์น่ะ
管制レベルさんを超えたって。
ได้ยินว่าทะลุการควบคุมระดับสามแล้ว
治安局がそこで今日捜索をしている。
ว่าเลยเชียว คนกองรักษาความมั่นคงก็คงทำอะไรยาก
避難は手こずるだろうな。
บางทีการอพยพอาจจะเป็นคำตอบ
それって。
งั้นก็หมายความว่า
準備しておこう。
เตรียมตัวล่วงหน้าเถอะ
近々
อาจมีงานเข้ามาเร็วๆนี้ก็ได้
仕事が舞い込むかもね。
อืม ปกติผมต้องเลือกตัวผู้ชายนะ แต่ว่าจากดีไซน์อะผมชอบผู้หญิงมากกว่า ขอเลือกเป็นผู้หญิงแล้วกัน แล้วทำไมคอมกูค้างอะ โอเคที่เหลือก็แค่รอ
あとは待つだけ。
เอ้ยทำไม cutscene ค้างอะ เฮ้ย ทุกคน cutscene ค้างว่ะ กระตุกอ่ะ cutscene กระตุกอ่ะ พารา chapter ศูนย์ธุรกิจวิปริตพิชิตอธรรม ไปเถอะเข้า อ๋อ อันนี้แก๊งตัวหลักใช่ไหมอ่า เคยเห็นอยู่อันนี้ โอ้ ทางนี้รีบตามมา ภายในตึกสูงแห่งหนึ่งบนฟอนเทนสตรีท ในจานัสควอเตอร์ของนิวเอลิเอลิดู อ่า อันนี้ผมเคยเห็นอยู่ เออ เขาจะใช้การเล่าเรื่องระหว่าง cutscene แล้วก็มังงะ สลับกันไปนะครับผม ผมว่าจริงเลย เอิมคือว่าชาวเมืองทั้งหลาย ฉันคือหัวหน้ากองกำลังรักษาความมั่นคง ที่กำลังควบคุมปฏิบัติการไล่จับคุมบนถนนนี้อยู่ ขอโทษจริงๆ เนื่องจากที่นี่เกิดภัยพิบัติฮอลโลขึ้นอย่างกระทันหัน จึงส่งผลกระทบต่อการจับคุม ฉันอยากเตือนทุกคนว่าคนที่พวกเรากำลังตามจับคุม คือตัวก่อคดีการร้ายในโจมตีศูนย์วิจัยพวกแก๊งเรดแฟง พวกเขาเป็นกลุ่มชายฉกรรจ์ที่อันตรายมาก ฉันหมายถึงอาชญากร โดยเฉพาะหัวหน้าของพวกเขาชื่อซิลเวอร์ ขอให้ทุกคนระวังตัวให้ดีล่ะ ไอ้ไม่ไหวแล้วเว้ย ฉันเป็นนักข่าวช่องนี้นะ ฉันทนฟังต่อไปไม่ไหวแล้วพวกกลุ่มเนี้ยมันจะต้อง โอเค เข้าใจอยู่ ถ้าเจอคนพวกนั้นก็มาไหนก็จะ อ่า โอเค โอเค อ่าอันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน คุณนักข่าว ฉันกำลังรายงานสถานการณ์อยู่นะ เพราะงั้น อ่า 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 ก็คือโกดกดไอ้เรดแฟงเนี่ย เรดแฟงน่าจะพวกนี้ปะ พวกเจสามคนเนี่ยแหละ หน้าต่างลูกพี่นิโคร พวกเราสามารถออกไปทางนี้ได้นะ
でもあの下は炎で。
แต่ข้างหน้าเป็น Hollow นะ เฮ้ย ช่างเถอะออกไปให้ได้ก่อนก็พอ
仕方ない。とにかく外に出られれば。
บิลลี่ นายทำให้กระจกแตกได้ไหม
が
楽勝、任せとけ。
สบายมาก ให้ฉันจัดการเอง โอ้
え
เชี่ยกันกระสุนเนาะ โอ้
弾かれた。
กระสุนมันเด้งกลับดูเหมือนว่าหน้าต่างจะแข็งแรงมากเลย
丈夫そうね。ああ、も
บ้าเอ้ยว่าแล้วเชียวมันต้องไม่ง่ายอย่างที่คิดหน้าต่างบานใหญ่เนี่ย
う。やっぱそう簡単にはいかないか。こん
強化した防弾ガラスだ。
กระจกมันทุบชนิด
おめえらの火力じゃ割れねえよ。
กันกระสุนเสริมความแข็งแกร่งแค่กำลังของพวกแกนะไม่มีทางทำลายแล้วหลบหนีไปได้หรอก
何でも屋のジャトや。
เอเจนซี่รับจ้างสารพัดคัสติ้งฮอล
なぜ
ทำไม
関ヶ組の縄張りで盗みを働く。
ทำไมต้องมาขโมยของในถิ่นแก๊งเรดแฟงด้วยอ๋อไอ้นี่ไม่ใช่เรดแฟงอันนี้คัสติ้งใช่ไหม
俺の兄弟たちが苦労して。
ทั้งๆที่เป็นที่พักพวกของฉันพยายามแทบตาย
研究所を襲撃して金庫を盗み出したのはあんたたちでしょ。
สแตงบ็อกใบนี้เป็นของที่พวกลุงขโมยไปตอนโจมตีศูนย์วิจัยนี่
私たちは盗まれたものを取り戻すっていう依頼を引き受けただけよ。
เพื่อเราแค่รับคำขอให้นำของกลับไปคืนแค่นั้นเอง
こっちが悪いみたいに言わないで。
อย่าพูดเหมือนเราเป็นคนเลวซะอย่างนั้นเซ่ ชอบอะเหมือนอ่านมังงะอยู่เลยอะ
残念だけど、私の依頼人は治安局じゃない。
เสียใจด้วยอย่าผู้ยื่นคำขอของฉันไม่ค่อยกองรักษาความมั่นคงแต่ว่าเกี่ยวอะไรกับลุงด้วยไหมเนี่ย
まあ、おっさんには関係ない話だけどね。
関係あるに決まってんだろ。
เกี่ยวสิ หนึ่งกั้นก้าวส่งคนมาก่อกวนในถิ่นของแก๊งเลดแฟงจำเป็นต้องสั่งสอนกันหน่อยแล้ว
おかげで関ヶ組の縄張りに犬を放ったやつ。おめえらの命と
คืนมา นั่นมันของสำคัญต่อแก๊งเลดแฟงนะ
引き換えにしてもいいんだぞ。
ฉันสามารถแลกมันด้วยชีวิตของพวกแก
たったさんにんのために
แค่การจัดการคนสามคนถึงกับต้องอัดจัดเต็มทั้งแก๊งควงปืนนี่คือน้ำตาของซิลเวอร์เหรอ
組全体が動くだなんて、これがシルバーヘッドの涙ってやつ？
แปลกยิ่งกว่าที่ลือกันซะอีก
噂よりイカれてる。
เอ๊ะ
待った、
เดี๋ยวนะ
あれって閃光弾？
นั่นระเบิดแฟลชนี่
そう、ジーエスに型
อืมเป็นแฟลช
高ルーメン軍用閃光弾。
ลูเมนสูง รุ่น เอส จี สอง ที่ใช้ในทางทหารส่องสว่างเมื่อระเบิดจ้ามาก
爆発時に非常に強い明るさが特徴。よかっ
เยี่ยมนั้นตื่นได้แล้วบิลลี่
た。起きる時間。
อะไรนะ
頼むから目閉じるなよ。
แกหลับตาละทุกคน
チーズ。
อ้าวยิ้ม อือหือแสบตา อ้า อ้า กูปิดไฟอยู่ โอ้โห flashbang flashbang กันผู้เล่นจริง
これじゃ
ถ้าเป็นแบบนี้ฉันก็คงทำได้แค่
おめえらをおめえらを南。
ฆ่า เออเฮ้อข้าจะผิดแล้วล่ะตารุงแกล้งร้องไห้
勘違いしないで、嘘泣きのおっさん。
คู่ต่อสู้ของลุงไม่ใช่พวกเราหรอกนะ
あんたの相手は私とあっちだよ。
แต่เป็นเนิ่นไง
長官、こちらフクロウフォー。
ฟอลคอนสีเรียกหัวหน้าตอนนี้ได้มาถึงตำแหน่งแสงจ้าปริศนาแล้วพบแก๊งเรดแฟงแล้ว
正体不明の発光地点に到着しました。赤が組を発見。繰り返します。
ย้ำอีกครั้งพบแก๊งเรดแฟงแล้วปลดออกสำคัญคำสั่งด้วย
赤が組を発見。指示をお願いします。ボ、ボス、
ลูกพี่นั่นมันกองทัพอากาศดิ
治安局の航空隊だ。さっきの閃光弾は
ระเบิดแฟลชเมื่อกี้เพื่อดึงดูดความสนใจของเฮลิคอปเตอร์สินะ
攻撃ヘリコプターの注意を引くためだったのか。
やっと気づいたの？
รู้ตัวได้สักทีนะ
ほらほら、
ตอนนี้ถึงคราวลุงเลือกแล้วล่ะตาลุงแกล้งร้องไห้
今度は嘘泣きのおっさんが選ぶ番だよ。このまま私たちとやり合って治安局に捕まるか、
จะตามรังควานพวกเราต่อที่นี่ให้กองรักษาความมั่นคงจับตัวไปให้หมดหรือจะถอยก่อน
それとも撤退してみんな安全に乗り切るか、
ต่างฝ่ายต่างก็มีทางรอดดีล่ะ
どっちにする？
くそ、
ไอ้พวกคัสติ้งฮอลกระต่ายเจ้าเล่ห์อ๋อเหรอมันแปล
ジャトやめ。
虎を制して
ว่ากระต่ายเจ้าเล่ห์เหรอเนี่ย
狼を食らうのがウサギの知恵ってもんよ。
การเอาตัวรอดเป็นทีเด็ดของกระต่ายอยู่แล้วอย่าเขียนกันเลยนะ
悪く思わないでね。
อะไรนะโอ้โหจบเหอะ โอ้โห เลือกปืนกระบอกใหญ่ที่สุดมาเพื่อความยุติธรรมฟอลคอนสี่ยืนยันคำสั่งโจมตี โอ้โหสวยแล้ว
やば。
後でクレームを出してやっからな。
ฉันจะร้องเรียน เออสนุกอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนอ่านมังงะเลย เอ้ยเอ้ยเจ๋ง แล้วก็สลับกับ cutscene ใช่ไหม อ๋ออันนี้หลุดไปในฮอลไอ Hollow อะไรใช่ไหม อ่ะอ่ะอ่ะ เอ้ยต่อเนื่องเหรอ จะบอกเข้า gameplay แบบต่อเนื่องเลยอะ โคตรเท่โคตร cool โคตรอันตราย ผมชอบเพลงนี้มาก เพลงนี้มันโจ๊ะมาก อ่าอันนี้คือการพื้นฐาน
ホローに入ったことを確認。ひとまず進みましょう。エーテリアス。早速現れたわ。
อันนี้ตีใช่ไหม อันนี้หลบหลีก อ่า หลบหลีกกดชิปได้ โอเค อืม อุ้ยเท่ โอเค มันคือ Honkai Impact ครับทุกคน สุดยอดเลย เยี่ยม การโจมตีสะสมพลังงาน อ่ะ พลังงานมาขอสวีเซตไปเป็น อี เอ็กซ์ อ่ะให้กดใช่ไหม
どこかに行って。
อ่า อันนี้ฟ้าสายฟ้า
消えて。
อ๋อ ไว้ต่อเนื่อง combo โอเค เข้าใจแล้ว อ๋อ ไว้ต่อ combo ได้ดีนะ ถ้าแบบนี้ โอเค เข้าใจแล้ว เฮ้ย เท่ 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 เท่เลย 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 ตะกี้นี้คือเท่เลย
鉄道、ホーム、
รางรถไฟชานชาลาตู้โดยสาร
電車の車両、古い地下鉄分岐駅。
มีสุ่มรถไฟใต้ดินเก่า ถ้าอย่างนั้นนี่คือฮอลโลงั้นสินะ
なら、よかった。
โล่งไปทีหูฟังยังไม่พัง
ヘッドホンは無事みたい。
ฟังก์ชันบันทึกเสียงก็ปกติ
録音機能に。<laughs> こちらアンビーデメラ。
ฉันคืออาร์บี้ อาเมล่า
何でも屋、
พนักงานประจำของเอเจนซี่รับจ้างสารพัด
ジェト屋の従業員。
คัสติ้งฮอลล์
ある事故により、
เพราะอุบัติเหตุทำให้ฉันต้องตกลงมาใน
私は現在、強制ホローの中にいる。
คอมพานีฮอลโลแห่งนี้
キャロットは所持しておらず、
ฉันไม่มีแครอทและไม่
プロキシ先生の助けもない。
ขอความช่วยเหลือจากพ็อกซี่
ホローで迷う確率はきゅうじゅうろくてんよんパーセント。
โอกาสที่จะหลงอยู่ในฮอลโลสูงถึงเก้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อ้าว พ็อกซี่เหมือนจะเป็นพวกเราว่าพวกเราคือพ็อกซี่
これからのことを音声で記録していく。
ฉันรู้สึกจากเหตุการณ์ที่พบเจอในครั้งนี้ไว้แบบนี้
これで、万が一私が殺されたり、
ต่อให้ฉันเสียชีวิตหรือทุก อีเทอร์กัดกร่อนจนกลายเป็น monster อย่างน้อยก็ยังทิ้งหลักฐานไว้ให้คนรุ่นหลังตรวจสอบ
エーテルの侵食によって化け物になったとしても、後世アンビーのホロー生存記録
บันทึกการเอาชีวิตรอดในฮอลโลของ
だいいち条。
แอดบี้ครั้งที่หนึ่ง
周囲の環境は確認できた。
สามารถยืนยันสภาพแวดล้อมโดยรอบได้ว่าฉันอยู่ในชุมรางรถไฟใต้ดินเก่าของ
私は今、クリティホローの古い地下、この一帯は地形が複雑だから、
เคทันฮอลโล เคสเทิร์นฮอลโล สภาพพื้นที่ของที่นี่ซับซ้อนหากเดินหน้าไปโดยไม่มีคอให้ดี
慎重に進む方向を決めないと、救助される確率がさんじゅうななてんはちパーセント低下。
โอกาสที่ได้รับความช่วยเหลือลดลงสามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
未だにホロー内部の錯乱性質を信じない人がいるのなら、
หากยังมีคนสงสัยเกี่ยวกับลักษณะความผิดเพี้ยนของมิติในฮอลโลกรุณานั่งอ้างอิงเสียงบันทึกของฉันเป็นหลักฐาน
私の録音データを証拠に、ホローの危険性を訴えられるはず。
เพื่อเน้นย้ำถึงความอันตรายของฮอลโลให้พวกเขาทราบ หากไม่มีคุณสมบัติของนักสำรวจมืออาชีพ
専門調査員の素質なくしてホローに入らないように。
กรุณาอย่าเข้าใกล้ฮอลโลไม่อย่างนั้น อ๋อ นั่นมันอบิสนี่ เยี่ยมไปเลย
お前もきっと
ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องปลอดภัย โอ้ยเหวี่ยงดาบทำไมเนี่ย เมื่อกี้เกือบฟันโดนฉันแล้วนะ
もう一人、知能を持つ個体に遭遇した。
พบบุคคลที่สติปัญญาหนึ่ง ที่มีสติปัญญาหนึ่งคนดูเหมือนเพื่อนร่วมงานของฉัน
私の同僚、ビリー・キッドによく。
บิลลี่คิด พูดอะไรของเธอน่ะ ก็ฉันนี่แหละบิลลี่ยังไงล่ะ
昔ある調査員がホローで人を模倣するエーテリアスに遭遇したことがある。
เคยมีนักสำรวจเจอเอเธอเรียลที่สามารถเลียนแบบคำพูดท่าทางของมนุษย์ได้ในฮอลโล
調査員が偽の隊員をホローから救出した途端、
ซึ่งในตอนนี้นักสำรวจช่วยเหลือเอเธอเรียลที่ปลอมเป็นเพื่อนร่วมทีมออกมาจากฮอลโล
その化け物は正体を表した。
เจ้ามอนสเตอร์ตัวนั้นก็เลยโผล่โฉมหน้าที่แท้จริงออกมา
都市は多大な犠牲を払った。
เมืองได้ทำการสังเวยอย่างมหาศาลจนสุดท้ายนักสำรวจผู้กล้าหาญคนหนึ่ง
最終的に一人の勇敢な調査員が自分を犠牲にして
ยอมเสียสละตัวเองเพื่อผลักเอเธอเรียลตัวนั้นกลับไปในฮอลโล
エーテリアスをホローに押し戻したおかげで。
หลังจากนั้นวิกฤต จึงได้คลี่คลายลง ขอเถอะนะเอเธอเรียลออกจากฮอลโลได้ไม่ทันไรก็เดี่ยงแล้วนะ
お前のそれは
ที่เธอพูดมาเมื่อกี้คือหนังใช่ไหม เป็นหนังสยองขวัญที่เพิ่งเข้าฉายสินะ
私、その事件の犠牲者をまとめた長いリストを全部読んだわ。
รายชื่อของผู้ที่ต้องสังเวยเหตุการณ์ในครั้งนี้เรียงยาวเหยียด ฉันอ่านจนจบแล้วล่ะ
それはエンドロール。
นั่นมันเรียกว่ารายชื่อนักแสดงนะ
質問。一番ディナーに誘いたい人は？
คำถาม นายอยากกินอาหารเย็นกับใครมากที่สุด เออ กินอาหารเย็นกับใครงั้นเหรอ แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ผู้แสนโด่งดัง สตาร์ไรไนท์ยังไงล่ะ เดี๋ยวสิ เก็บดาบไปก่อนเถอะ ฉันพูดแล้ว
深夜ドラマ。
ก็ต้องเป็นนักแสดงในหนังรอบดึกนี่ โอ้แม่ยาหยีของฉัน คุณพี่โมนิก้ายังไงล่ะ
警戒解除。
คลายความระแวงคาดว่าบุคคลดังกล่าวคือบิลลี่คิดตัวจริง
ビリー・キッドと疑われる個体は、ビリー・キッドと合流したことにより、
การรวมตัว
私の生存率はろくじゅうななてんはちパーセントに上昇した。
รวมตัวกับบิลลี่ทำให้ฉันมีโอกาสรอดชีวิตเพิ่มขึ้นกว่าหกสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ฉันดีใจมากที่นายปลอดภัยบิลลี่
無事で何よりよ。
ก็บอกแล้วไงว่าฉันตัวจริงเสียงจริงน่ะ
俺たちが落ちてから随分経つ。
พวกเราตกลงมาที่นี่ได้สักพักหนึ่งแล้ว
親分も外で対処法を考えてるはずだ。
ลูกพี่นิโคล นิโคลก็กำลังคิดหาวิธีเพื่อช่วยพวกเราอยู่ข้างนอกด้วยเนี่ย แต่เขาจะยอมเสียเงินจ้างคนมาช่วยพวกเราจริงๆหรอนั่นมันลูกพี่นิโคเชียวนะ
ニコの逼迫した収支パターンを見ると、
ด้วยนิสัยขี้งกของนิโคแล้ว ฉันคิดว่าข้อสงสัยของนาย
あなたが提唱する、
ที่ว่าเขาอาจจะไม่ส่งคนมาช่วยพวกเรามันก็มีเหตุผล
彼女が助っ人を呼ばないかもしれない、という。
บ้าเอ้ย ได้ยินเธอพูดแบบนั้นฉันก็ชักกังวลขึ้นมาจริงๆแล้วสิ
とにかくだ。
ยังไงก็เถอะ อย่าเพิ่งคิดฟุ้งซ่านไปเลย
考えるより
จากนี้เรามาร่วมมือกันฝ่าวิกฤตไปด้วยกันเถอะนะ
いつも通り前衛を
เหมือนเดิมนั่นแหละแนวหน้ายกให้เธอ ส่วนการยิงสนับสนุนก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง อืม อันนี้น่าจะ มาเรื่องพีเอ่อ Quick Time Event ด้วย ดูตรง ค่า dash ในขณะนั้นของสแตนอยู่ด้านล่าง อ่า เป็นค่าเบรกใช่ไหม กดตำแหน่งไฮไลท์ของหน้าจอเพื่อไปยังต่อไป อ่ะ อืม กดตำแหน่งไงกันนะ ตกอยู่ในภาวะ stun ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้และได้ damage เพิ่ม เมื่อ skill พิเศษ ใส่ศัตรูกำลัง stun เป็น skill ต่อเนื่อง ปึ๊บ อ่า เป็นการสับตัว โอเค เข้าใจละ อ๋อ แล้วแต่ละตัวก็แยก เอช พี แยกเกรดของตัวเอง โอเค เมื่อมี agent หลายคนสามารถกดเปลี่ยนตัวละครได้ โอเค
アンビ、お前に会えてほっとしたぜ。
ええ、私もよ。
โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม gameplay สไตล์ฮองไกแบบเต็มสูบมาก อืม โอเค skill พิเศษสะสมได้ง่ายยิ่งขึ้นสามารถใช้ skill ต่อเนื่องได้อย่างรวดเร็ว อืม อ่าอ่าอ่าเข้าใจละ เมื่อโดนศัตรูฆ่า เดซิเบล อ่า เดซิเบล อ่า สามารถกด ulti อันนี้คือ ulti ใช่ไหม โอเค อืม ไม่เร็ว ไม่เร็ว ไม่เร็วเลย รู้สึกว่าจะ การเล่น hack and slash คนละแบบกับฮองไกระดับหนึ่งเลยนะ แถวชุมชนใต้ดินเก่า อ่า เหมือน
命中。
เข้าเป้า
おっと、危ねえ危ねえ。
โอ้เกือบแล้วจริง
悪いな。
โทษทีนะ นี่ไม่ใช่แค่ส่วนแค้นส่วนตัว
個人的な恨みはないんだが、
แต่พวกเราเป็นแค่มนุษย์ทั่วไป
俺らとお前ら化け物は
พวกแกเป็น monster เราถูกลิขิตไปแล้วให้เป็นศัตรูกัน
敵対する定めなんだ。痛くねえように、
ฉันจะเล็งที่จุดอ่อนให้ไม่เจ็บแน่นอน
せめて急所を狙ってやる。ん？
เออ
やべえ、弾変えんの忘れてた。
สวยละลืม reload กระสุนเลย
待て、ちょっと待って。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
うわあ
เฮ้อ
集中して。
มีสมาธิหน่อย
あ
เออผิดพลาดนิดหน่อยนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวก่อนตรงนั้นมีคน
モンスターもクソもあそこに入って。
เออ
彼の足元に金庫がある。
สตันบัคอยู่ที่เท้าเขา
本当だ。
จริงด้วย เยี่ยมไปเลย
ラッキー。
ไม่ต้อง
わざわざ探す手間が省けたぜ。
เสียเวลาหามันแล้ว
って、ちょ、
เดี๋ยวสิ อาบี้
アビ？
นี่เธอจะทำอะไรเนี่ย
彼を捕らえて金庫を回収するの。
จับตัวเขากู้คืนสเตงจิ้งบ็อก
いや、まずは様子。
เดี๋ยวก่อนนะ
俺は。
ฉันทำร้าย
やっぱりだ。
ว่าแล้วถูกอีเทอร์กัดกร่อนไปแล้วระดับการกลายพันธุ์สูงซะด้วย
エーテルに侵食されてやがる。以下がここまで進んでるってことは、
ดูท่าตะลุงนั่นจะไม่มีสภาพร่างกายที่ปรับเข้ากับอีเทอร์ได้นะ
おっさん。
まだ。
無駄だ。
ยังมีสติพอที่จะขัดขืน
エーテル結晶がすでに全身に広まってる。
ไม่ทันแล้วล่ะผลึกอีเทอร์กระจายไปทั่วตัวแล้ว ช่วยทำลาย
コアが現れた。
แกนกลางปรากฏแล้ว
まずい。もうすぐ完全にエーテリアス化すんぞ。
สวยเขาก็กลายเป็นเออร์เทเรียโดยสมบูรณ์แล้ว โอ้ อ๋อ อ่าอ่าถ้าอยู่นานไปแล้วไม่มีการต่อต้านก็คือจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ええ。
เจ้านี่หลับมือยากนะ อวิทเตรียมตัวละ แอดบี้ดิ แอดดี้ เออ มา ขอวัดฝีมือดูหน่อย อ่ะสิ่งเป็นซองคือการ dash กด space ก็ได้ dash ก็ได้เพื่อใช้ support อ๋อ เป็นการ parry ใช่ไหม ถ้า space parry งั้นตะกี้นี้ได้เป็นการ dash อีกทีแต้ม support แล้วสามารถฟื้นฟูได้ด้วย skill ต่อเนื่องนะฮะ
腕が剣みたいに。
อ่าอันนี้ลบ
攻撃に気をつけて。
ลบ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ลบ ลบแบบธรรมดา
見た目より攻撃範囲が広いぞ。
エオス。クロスファイア。
สำหรับ First Impression ก็ขอบอกเลยว่าเจ๋งมาก มันคือสภาพแล้ว
上がってる。
การตื่นตัวของอีเทอร์ของเจ้านี่นี่โจมตีต่อไหม
今の火力じゃ無理だな。
พลังของพวกเราในตอนนี้ยังไม่พอที่จะสู้กับมัน
撤退だ。
เพนก่อนดีกว่า อืม เข้าใจละเอ้า ไม่เอากล่องไว้ด้วยเหรอ ในขณะเดียวกันในเมืองที่นิวเอลิดุน ภายในร้านวิดีโอแห่งหนึ่งณมุมถนน ซิกซ์ Street ย่านจูนัสควอนเตอร์
それでは重視分外の現場に戻ります。
พวกเรากลับมาที่ฟอนชินสตรีทหลังจากที่เกิดภัยพิบัติ
強制ホロー災害が発生した直後、
คอมพาเนียนฮอลโลได้ไม่นาน
近隣のマンションの高層階で
ที่บริเวณชั้นสูงของอาคารที่พักอาศัยจุดใกล้เคียงก็ได้เกิดการระเบิดขึ้น
爆発が起きました。報告によれば、
จากรายงานระบุว่าการระเบิดเกิดขึ้นโดยการรักษาความมั่นคง
これは治安局によるものです。違法暴力団
ขณะปราบปรามแก๊งนอกกฎหมายเรดแฟงทางกองกำลังรักษาความมั่นคงได้ใช้มาตรการขั้นรุนแรง
赤賀組に対する逮捕行動中、治安局及び有志の市民たちが
โดยอาศัยกำลังรบของกองทัพอากาศ
航空隊のですが、この情報が入ってきた時点では
แต่ข้อมูลล่าสุดระบุว่าผู้นำแก๊งเรดแฟงยังไม่ถูกจับกุมซึ่งคาดว่าตกลงไปในฮอลโล
赤賀組の首領は逮捕されておらず、
โดยทางหัวหน้ากองรักษาความมั่นคงยังคงปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็น
ホローに落ちた疑いがあるようです。これ現在爆発物処理部隊が現場へ向かっておりますので、
ทีมเก็บกู้วัตถุระเบิดกำลังมุ่งไปยังที่เกิดเหตุขอให้ชาวเมืองทุกคนอยู่ให้ห่างจาก
市民の皆様は重視分外に近づかないようお願いいたします。
ฟอนทีนสตรีทโฟร์ทีนสตรีท อ๋อเป็นลำดับใช่ไหม
もう見なくていいわよ。
ไม่ต้องพูดแล้วนะการระเบิดที่ข่าวนะฉันนี่แหละที่อยู่ในเหตุการณ์
ニュースで言ってる爆発、私が当事者だから。緊急事態よ。
สถานการณ์ฉุกเฉินทั้งวิลลี่
ビリーとアンビ、
แอนดี้ และเป้าหมายคำขอของฉันต่างก็ตกลงไปในฮอลโล
私の依頼のターゲットが全部プロキシの助けが必要なの。
ฉันต้องการความช่วยเหลือจากฟ็อกซี่โดยด่วน
一生のお願い。
นี่คือคำสั่งขอหนึ่งเดียวในชีวิตของฉันเลย
こんにちは、ニコ。
สวัสดีนิโค
次はちゃんとノックしてから入ってきてくれると助かるな。
ถ้าครั้งหน้าเคาะประตูก่อนจะดีมากเลยนะ
月にさんかいは聞くよね。
เมื่อจะได้ยินแบบนี้อย่างน้อยเดือนละสามครั้งเลยนะคำขอด้วยชีวิตเธอเนี่ยนิโค
ニコの一生のお願い。
เดือนละสามครั้งเลย
好きなだけからかってくれていいから。
อ๋อแสดงว่า สนิทกันอยู่แล้วใช่ไหม เหมือนเหมือนแบบ
この危機を乗り越えるために力を貸して。
ใครที่ไปทำงานอ่ะ ก็คือต้องรู้จักฟ็อกซี่อยู่แล้ว ช่วยแก้วิกฤตให้ฉันก่อนเถอะ
お願い、伝説のプロ棋士パエトーン。
ขอร้องล่ะฟ็อกซี่ในตำนาน พรันทอน
今度は
今度は。
何をやらかしたの？
ครั้งนี้ก่อเรื่องอะไรมาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยชอบชอบอ่าอันนี้ร้านซีดีเราใช่ไหมขอขอซองหน่อย แหม template เดียวกันนิดหน่อยนะเนี่ยไม่เป็นไรเข้าใจได้ เข้าใจได้เข้าใจได้ เฮ้ย ไม่ป้ายมันเท่จังวะ ป้ายเท่แบบเท่มาก มันต้องมี Easter egg อะไรอยู่แถวนี้แน่นอน อ่าอันนี้เราต้องไปตรงนี้ใช่ไหมขอสนสำรวจที่อื่นกัน อืม โอเคไป เข้าไงวะ F โอเค อันนี้น่าจะ F เหมือนกันคุย อ่า
うん。確認したところ、店の外に不審者はいないみたいだ。
เบลพี่เช็คดูแล้วล่ะข้างนอกไม่มีคนน่าสงสัย
安心して。あとはつけられてないし、目もつけられてない。
สบายใจได้ฉันไม่ถูกสะกดรอยตามหรือถูกจับตามองทั้งนั้น
やっとの思いで自由視文街から抜け出したのは、
พยายามแทบตายกว่าจะหนีออกมาจากโฟร์ซีนสตรีทได้ก็มีแค่ฉันคนเดียวนี่แหละ
私一人よ。
それならいいけど。
ก็ว่างั้นนะ
もう分かってるわよ。
ฉันรู้อยู่แล้วนะการเลือกตั้งเทศบาลใกล้เข้ามาแล้ว
市政選挙が近いから最近は特にピーついてるんでしょ。
สถานการณ์เลยตึงเครียดนะ
プロ棋士捜査の強化で
โดยเฉพาะความเข้มงวดในการจับฟ็อกซี่ก็เพิ่มขึ้นถึงกับเปิด
ホットラインまでできちゃったし。それに。
ฮอตไลน์เลยแถมยัง นิโคเข้าเรื่องก่อนเถอะนิโคที่เธอตามมาทวงหนี้อีกแล้วเหรอ เข้าเรื่องเด้อ
はいはい、わかってるんでいいの。
เอาล่ะนิโคเรื่องพวกนี้เธอรู้พอรู้อยู่แล้วเข้าเรื่องได้แล้ว
それはさておき、ニコ。
あんたたちに依頼があるの。
ฉันมีคำขอแบบที่สำคัญมากๆนิโคเล่าเรื่องความขัดแย้งกับไดแฟงให้ฟังคร่าวๆสรุปคือบิลลี่และแอนดี้ตกลงไปในฮอลโลนะ
それもすっそれでビリーとアンビーがホローに落ちたの二人を助けて、
ฉันอยากช่วยพวกเขาออกมายังต้องเอาของที่ผู้คำส่งคำขอออกมาด้วย
依頼人から頼まれたものも取り戻さないと。本当に緊急事態なの。
สถานการณ์เร่งด่วนมีแต่พวกเธอเท่านั้นที่ช่วยฉันได้
私を助けて。
ホロー調査協会に救援を申請した。
ทำไมไม่ขอความช่วยเหลือจาก เอช ไอ เอ Hollow Investigative Association ล่ะ ก็เดี๋ยวทิ้งคำแปลไว้ให้นะครับผม
私、今はまだ教会に目をつけられるわけにはいかないの。
ฉันยังไม่อยากถูกคนของสมาคมจับตามองถ้าพวกเขาตรวจสอบพบว่าพวกเราเป็น Hollow Rider แล้วก็แบบนี้ก็ซวยกันใหญ่เลย
ホローレイダーをやったってバレたら大変なことになる。
อ๋อ Hollow Rider อ่ะเคยได้ยินคร่าวๆอยู่
それに、あの強欲な連中を満足させるには、
อีกอย่างนะการยัดเงินให้พวกโลภมากเนี่ยต่อให้จ่ายจนแทบหมดตัวก็ไม่พอแต่ฉันทอดทิ้งพนักงานไปแบบไม่ได้ใจดี
全財産の大半を投げ打っても足りないわ。うちの従業員をほ、
従業員を放っておく。
ไม่ได้นี่ ทอดทิ้งพนักงานฟังดูเหมือนสไตล์การทำงานของนิโคเลยนะ
ニコならやりかねない。
ふざけないでよ。
อย่ามาใส่ร้ายกันสิฉันยอมแบ่งรายได้ส่วนใหญ่เพื่อใช้เป็นเงินช่วยเหลือพนักงานที่ประสบอุบัติเหตุเชียวนะ
私は収益の中から社員事故救援予算としてとにかく
สรุปก็คือคำขอของฉันง่ายมาก
私のうちの人間と
พาคนของฉันและสิ่งที่ผู้คำขอของฉันต้องการออกไปจากฮอลโลอย่างปลอดภัย
私の依頼人のものをホローから無事に出してくれればいい。典型的なプロ棋士の仕事よ。
นี่เป็นงานพื้นฐานทั่วไปของฟ็อกซี่เลยนะ พวกเธอไม่รับเหรอ
引き受けてくれるでしょ。この依頼が終わったらこれまでのツケをまとめて払うから。
ถ้างานนี้สำเร็จฉันเคลียร์หนี้ที่ค้างอยู่ให้หมดเลยในครั้งเดียวเลย ลองต่อรองหน่อย
ニコ、もう何ヶ月も経つけど、ずーっとツケを返してないよね。
นิโคเธอค้างจ่ายเงินพวกเรามาตั้งกี่เดือนแล้วไม่คิดถึงเรื่องดอกเบี้ยเลยเหรอ
はいはい。
ก็ได้ไว้แบ่งค่าตอบแทนคำขอในครั้งนี้ให้พวกเธอด้วยแบบนี้ได้ไหมล่ะ
シャトヤが受けた依頼の報酬から。あ、
その方がよっぽど合理的だ。
อืมแบบนี้พอจะดูสมเหตุสมผลนะ
よし、善は急げよ。早く出発しましょう。
ดีละเวลาไม่ค่อยท่ารีบออกเดินทางกันเลย
あた
เบอร์บาดเจ็บโอเค
ニコ、怪我してるの？
นิโคเธอบาดเจ็บเหรอ
そういうことならここでしばらく休んでて。
ยังไงก็พักที่ร้านของพวกเราก่อนเถอะแล้วค่อยออกเดินทางกัน
でも。
แต่ว่าเออ
うちの妹の言うことを聞くんだ。
เธอทำตามที่น้องสาวฉันบอกเถอะนะ
それに
เดี๋ยวตอนทำงานยังต้องให้เธอช่วยพา
君には仕事の下準備として、後でイアスをホローの近くまで連れて行ってもらうからね。
อะไรเอล อีโอรัสเหรอไปใกล้ฮอลโลด้วย
あ、あんたのボンプ軍神ね。
โอ้ให้วางแบมบู
任せて。
ดับเบิลของเธอสินะไม่มีปัญหา
リンは先にニコの傷の手当てをしてくれないか。
เธอช่วยทำแผลให้นิโคทีนะ จะไป debug เอช ดี ดี และตัวความพร้อมที่จะแทรกซึมเข้าไปในฮอลโล
ホローへの潜入に向けて。じゃあ
ทำ เอช ดีดี
仕事。
เหรอ เอช ดี ดี ที่เป็นฮาร์ดดิสก์เหรอ ทำไมไม่ใช่ เอส เอส ดี อ่ะ อ่ะไหนต่อไปไปไหนต่อ อ่านี้ใช่ไหมอ่ะ ยืนยันตัวตนสำเร็จพบความของนวลปรับหมุนฮอลโลให้แล้วโอเค ตรวจสอบกระต่ายฟ็อกซี่ต่อไปอ่ะ โหมดผ่อนคลายกับโหมดท้าทายโอเคเข้าใจได้ อันนี้เอเจนต์ทดลองใช้เข้าใจได้
どう？聞こえるかな、ニコ。イアスを頼んだよ。
ได้ยินในมิโควางเอรันดอร์เข้าไปแล้ว
オーケー。
เอาละเจ้าตัวเล็กไปเลย
さあ、ほらほら、行った行った。よし、
อันนี้ไม่ใช่แบมบูเหรอ
音符は届けたわよ。
แบมบูของไม่ได้ออกอ๋อหมายถึงชื่อแต่แบมบูคือชนิดใช่ไหม
さて、
เอาละเริ่มเลยยัง
始めようか。
うん。
อืม ลิงก์เหรอ เอช ดี ดี อะไรอ่ะอ่านไม่ทันเมื่อกี้นี้ อืม อ่าเข้าใจแล้ว เฮ้ยแกเป็นที่ดีอีกแล้วเหรอเนี่ย กี้กี้กี้บ้าเอ้ยต้องสู้อีกแล้วใช้กระสุนเกือบเกินมาตรฐานแล้วถ้าแบบนี้เงินโบนัสคงจะ
来る、構えて。
มาแล้วเตรียมการโจมตี <coughs> เดี๋ยวไอ้นั่นฉันไม่ได้เป็นคนโยนนะ
こっち。
ทั้งสองคนรีบมาทางนี้เร็ว
やっほー、お疲れ様。
โอ้ ยาฮูทั้งสองคนทำได้ดีมาก
スカーフの
แบมบูที่สวมผ้าพันคอแล้วพูดภาษามนุษย์ หรือว่าคุณคือ
パエトン。
พันท่อน อืมไอ้เชี่ยโคตรเท่ โคตรเท่ คาซีนอย่างเท่